สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็มีความรู้สึกที่จะมาเว้านะคะ เพราะว่าเห็นภาพน่ารักน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องมานะ เพิ่นจูงมือกันไปเอา ชวนกันไปเอามาลัยเนาะค่ะ ที่พ่อพ่อแม่ FC เอาให้ด้านหน้าเวที ก็เป็นภาพประทับใจอีกภาพหนึ่ง จริงๆ แล้วอยากจะเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องมานะนี่ค่ะ เพราะว่าหยังเนาะ เป็นเด็กน้อยอายุใกล้เคียงกันเนาะ อุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็ 17 ปีกว่าๆ แล้ว มานะก็จะ 17 ปี ในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยวัยใกล้เคียงกัน เป็นหมู่กัน นึกถึงภาพมื้อแรกเนาะค่ะ ที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปบ้านสวนสวรรค์ ไปรับเอาน้องมานะมาทำงานเนาะค่ะ ไปเห็นมาลัยกาโม่เนาะค่ะ ซึ่งปัจจุบันมันก็เป็นที่มาของมาลัยพวงใหญ่ๆ ของน้องมานะ เข้ามาฮ้องเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกพ่อโจว่าให้อีหล่ามีหมู่แน่ รับเอามานะโลด ให้อีหล่ามีหมู่แน่ ก็เป็นคำเว้านี่เนาะ ที่เฮาก็หลายๆ คนก็สิจำได้เนาะค่ะ ก็เอามาฮ้องเพลงบนเวทีนำกันมื้อแรกเนาะค่ะ ก็มีดราม่าเกิดขึ้นเล็กน้อยเนาะค่ะ แต่จริงๆ ก็คันเฮามองในแง่ดี ถ้าบ่มีดราม่าในมื้อนั้น ก็สิบ่เฮ็ดให้มานะโด่งดังในมื้อนี้ได้ ความเห็นอกเห็นใจของพ่อๆ แม่ๆ FC ก็สิเกิดขึ้นจากมื้อนั้น แต่จริงๆ แล้วอุ๋งอิ๋งกับมานะ เพิ่นก็เป็นหมู่ที่ฮักที่แพงกันเนาะ เฮาก็จะเห็นภาพน่ารักน่ารักนี่นำกันตลอดตลอดเวลาเพิ่นเจอกัน เช่น ตอนเป็นมินิคอนเสิร์ต ก็มาเฮ็ดภาพลงติ๊กต็อก โอ้ย พ่อๆ แม่ๆ FC ดีใจหลาย จริงๆ แล้วเพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอกเนาะค่ะ แต่ว่ามาดราม่ากันเองก็ถือว่าเป็นสีสันของน้องๆ ลูกๆ ก็แล้วกันนะคะ บัดนี้ก็มาต่อมาก็เอามาแสดงบนเวทีนำกัน เห็นภาพนี่ละประทับใจหลาย พ่อๆ แม่ๆ ดีใจว่าน้องสองคนถืกกัน จริงๆ เขาละถืกกัน ฮักแพงกันนี่ล่ะเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ก็เข้าใจผิดกันไปเอง ความน่ารักของศิลปินเฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮาก็จงสานต่อได้ พ่อๆ แม่ๆ อย่าไปสร้างความแตกแยก เพราะว่าความแตกแยกนี่ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเฮ็ดดีปานใดมันก็สิบ่ถืกใจบ่ถืกตาเนาะ อย่างเช่นคุณครูก็มีเพลงได้ เพลงน่ารักน่ารักของคุณครูก็คือเพลงคนมันบ่ใช่ เอาลองฟังเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเพลงหยอกๆ สนุกๆ นำกันค่ะพี่น้อง ฟังเพลงพร้อมกับชมความน่ารักของอุ๋งอิ๋งกับมานะไปนำกันเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า
คนมันบ่ใช่สิเฮ็ดจั่งใดกะบ่ถืกตา มีแต่แนวติแนวว่า สรรหามาเว้าให้กัน เฮ็ดดีแบบใดทำไปกะพอส่ำนั้น คันผู้อื่นยกยอปอปั้น ตัวบักอ้ายนั้นหายใจกะผิด รูปชั่วตัวดำ ย้อนกรรมมาพันปั้นแต่ง ดีตัวบ่มีผู้แย่ง เว้าไปให้เจ้าได้คิด อย่าให้ไปเด้อ เกาหลีที่ว่าเขาฮิต หล่อแล้วสิฟ้าวใส่สิทธิ์ คิดฝันคิดไกลไปก่อน บักดำผู้ฮ้าย ขี้ร้ายแต่ใจมั่นคง ฮักไผอ้ายบอกตรงๆ บ่มีคำหวานมาอ้อน หลงเชื่อคนหล่อ เศร้าสาน้ำตาเปียกหมอน ฮักอ้ายได้เวียกได้ย้อน ขยันทำมาหากิน บักดำรำพัน ส่ำนั้นส่ำนี้ส่ำใด ดำนอกแต่หล่อข้างใน ฮักไผมอบใจให้สิ้น รอเจ้าอยู่เด้อ ไผทำให้น้ำตาริน ฟ้าวหวนกลับมาคืนถิ่นอ้อมกอดบักดำ อบอุ่นเสมอ บักดำผู้ฮ้าย ขี้ร้ายแต่ใจมั่นคง ฮักไผอ้ายบอกตรงๆ บ่มีคำหวานมาอ้อน หลงเชื่อคนหล่อ เศร้าสาน้ำตาเปียกหมอน ฮักอ้ายได้เวียกได้ย้อน ขยันทำมาหากิน บักดำรำพัน ส่ำนั้นส่ำนี้ส่ำใด ดำนอกแต่หล่อข้างใน ฮักไผมอบใจให้สิ้น รอเจ้าอยู่เด้อ ไผทำให้น้ำตาริน ฟ้าวหวนกลับมาคืนถิ่นอ้อมกอดบักดำ อบอุ่นเสมอ